กระสอบก็แม่นบ่กระสอบนี่อันนี้แล้วบ่เดี๋ยวกระสอบก็แม่นนะเอาลงนั่นปิวโอ้เรียบร้อยเป็นบ่ตะนุกโอ้ยคักปะนะเอ้าเนาะก่อนทีนี่ก็น้องมูจักอยู่บ่บ้านโพไซ
โพไซ
เออขึ้นไปทางนี้
เฮาก็ได้ยินแต่ชื่อบ้าน
อ่า
แต่บ่เคยไปจักเทื่อ
เลยเลยบ้านนาขามไปบ่หรือว่ายังบ่ทันฮอด
เลยเพราะว่าบ้านโพไซมันเป็นลาวเทิง
ป่าฮอดลาวเทิงเลย
โดยบ้านโพไซน่ะลาวเทิง
อ๋อแสดงว่ากายนะกูจะกูจานอีกแล้วว่าจ้ะ
กายพอแห้งพี่
โอ้มันเกี่ยวลงมาพี่
แม่น
ป้าโธ่ฉันโอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเปิดภาพขึ้นมาในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนแรงๆเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สองโมงแรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาแกเอาเครื่องเนาะอุปกรณ์ทางลุงช่างเพิ่นเมื่อให้เพิ่นก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นก็ได้เฮ็ดอ่าสำเร็จแล้วเนาะทางเฮือนครัวสาวตาบ่าวนุ่มลาวยังทอติดบานนั้นติดบานก็มีค้อนตีกับอ่าไขควงเรือตัวระบิดนะก็ได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวบาวต้าขึ้นมาบาวต้าใส่ให้ก็ได้ถ้าบาวนุ่มเราใส่บ่เป็นอ่ายังแต่ขอบอ่ายังแต่ตัวนี้แหละนี่ตัวก็ขออนุญาตนำบอลประตูทางเขาอันบอลเพิ่นยันมาลวงเขาอันเรือนครัวเพิ่นแหละเนาะว่าไม้ตัวนั้นก็ให้บาวนุ่มเราถอนไม้นำนี้ไปใส่แล้วเนาะอ่ะพี่น้องเลยคลิปนี้ก็ขออนุญาตเปิดคลิปอยู่รถเนาะจากใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเลยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนำจากใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อพอมีกำลังใจคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็มีสองอ่าเรื่องเนาะเรื่องแรกหรือว่าประเด็นแรกก็สิมาเอาเครื่องเนาะเมื่อให้ลุงสร้างประเด็นที่สองก็มีของอ่าไปให้น้องโมเพิ่นอยู่เนาะอ่าทางสามีเพิ่นฝากมาให้น้องโมสองกระปุกพี่น้องเลยไปะใช่เออเดี๋ยวคนคนโหลดเข้าไปเอาว่าเครื่องลุงสร้างเพิ่นนำหมอนมเพิ่นก่อนพอเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาคือว่าถ้าว่ามันกระเทินน้องโมเพิ่นก็ได้บล็อกแล้วเนาะสองอ่าบ่แม่นได้บล็อกพันก้อนพี่น้องเอ้ยเอ้าโอเคแล้วว่าดีใจนำเนาะ เอ่อ อย่างไรหนึ่งเข่าแล้วบ่ ท่านคำก็ดึงไว้แท้เข่าก็ได้เนาะ เอาสบายดีเด้อ โอ้ยเนาะใส่แล้วอุปกรณ์ของลุงช่างเพิ่นได้ยินเพิ่น ฝากบอกว่า แจมาให้หน่อยเด้อประชัน เออ ล้อเข็นได้ของเพิ่นบ่ล้อเข็นกะ เออมามามาหาแน่ ขึ้นมาดูฉัน เนาะ เออกระสอบก็แม่นบ่ กระสอบนี่ อันนี้แล้ว บ่เดี๋ยวกระสอบก็แม่นนะเอาลงนั่นปิว โอ้เรียบร้อยเป็นบ่ตะนุก โอ้ยคักปานยัง ได้แล้วนี่ก็ มีแต่ว่าเอาอันสีมาทาให้มันเลื่อมกันก็โอเคแล้ว ไผสิมาดึงกระรอกเรียเนาะตะนุ่มเนาะ สิมาหาบุกลุกเพื่อนหมู่มันก็กระโพดได้เด้ อืม
อ๋อมันมัน
<laughs> เนาะเอาสวัสดีชาวตา ได้รับบ่
เออ
เออรับแล้ว
ยัง
ฮะ
ยังไม่รับ
ยังไม่รับบ่
โดย
เฮ้ย
เพิ่นอยากนอน
เออเอาบ่ยอกดอกชัดเนาะนอนซะ เออเบิ่งเบิ่งกดเครื่องขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย เครื่องทำมาหากินเพิ่นได้นี่ บัดนี้ย่างทอสีกับอันว่าบานพับหันเนาะ เออ ได้บานพับมันแล้วก็ถือว่า เรียบร้อย บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเออยู่ขึ้นไปซั่นก็ได้ บ่ลบ เออแบบนี้ก็ควบน้องรถบัดนี่แบบนี้ก็ เออเยี่ยมเอ้ยคากะลี แต่ก็
ประมาณนั้น วัดครับ
ถึงแล้ว เออเห็นเห็นแต่เท่านี้เอาเท่านี้แล้วเห็นได้สัน <laughs>
เพิ่นเพิ่นเอาเมื่อน้ำแน่แล้วอัน
อืมได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ ว่า ยัง ยังลอกเข็น กับเครื่องมือเพิ่นนี่แหละว่าซั่น
เอาไว้ให้
เออ มีแต่วันนี้นั่นซื้ออ่าบานพับหั่นเนาะพี่น้องเนาะซื้อบานพับกับ เอาสีทีสีมาทา สีกับบ่ลายปานใด บุกหน่อยนึง พอขอดใส่กับบ่พอเนาะบัตรเทนเนอร์มันได้ยังบ่เทนเนอร์นะ
เนอยัง
ยังเนาะเออ ก็
ได้อยู่
ยัง ยังได้กะพออยู่ที่เนาะ พออยู่ที่ มีแต่ว่าเจ้าเคลียร์รถบาทนี่ไม่มันนี่เจ้าสีเฮ็ดแบบใดไว้แบบใดไปหา บ่ได้เลยก็ปลูกชากอยู่
ยังสิรอดแล้ว
เออ เจ้าสิไปปลูกอ่าบ่ไว้เข้าไว้น้ำบ่ที่ใดก็แล้วแต่รถบาทนี่ คือ
หมดไว้
คือสิสำเร็จแล้วล่ะบาทนี่ ด้วยสิไปให้อะเราเผาถ่านบ่
อ๋อ
มันแม่นแนวเผาอยู่บ่ล่ะ
มันไม่เอาดอก
อืมขลำนี่เนาะ แล้วก็มักอ่าให้ขอบสีขาวก็ใส่สีขาวบ่มักเลยก็บ่ใส่ ขอบประตูนี่ก็มักขาวนี่ก็ใส่ขาว บ่มักขาวเลยก็บ่ใส่ บ่บ่มักบ่ มันมันอ่ามันเปื้อนเนาะเอ่อเฮือนครัว
แต่ว่า สั้นคอยทั้งใช้ทางใน
อันนี้นะ
ยันเปื้อนว่าเรือนพวกนั้น
เออ เออคอยก็บ่ปานใดดอกเฮือนครัวเลยใส่สีขาวนี่ เนาะสตะ อ่าแต่แนมมานี่หุงอยู่
คงเยอะมันเป็นเรือนไทยเรือนครัว
เออ อืมหุงอยู่
ดำมันเปื้อน
เออเออไม่ตอนจะบิดนี่แหละ นิดหน่อยก็ เปื้อนก็โอ้ยขี้ข้านนี่บาทนี่เราได้เนาะ เออ อ่ะนี่แต่ โอเคแล้วบาทนี่ เนี่ยใดมันสิคักสิแน่ก็ เฮ็ดเอาแล้วบาทนี่ปัดกวาดเก็บเอาเองแล้วบาทนี่ มีแต่มาจอบไปชื่อได้ข่อย <laughs> ตัวนี้กับพังเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะอ่าบอต้าก็ได้ยินแต่ ผู้ใหญ่เพิ่นถามมาแต่รุ่น ข้าวเฮ็ดเฮือนครัวพุ่นละได้ยินเพิ่นว่าเออเนาะถ้าว่าเฮือนครัวแล้ว บางเทื่อบางที่อาจจะมีแผนเนาะอ่าก็ออกมาก็มีเสียนะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นแต่ตอนนี้ก็ยังบ่พอว่าคือบ่ต้าเว้าอันนะ แต่ว่าก็ออกมาก็เพิ่มอีกสองเสาเนาะพี่น้อง เพิ่มอีกสองเสาก็แม่นสำเร็จ อ่าสิเฮ็ดทรงโมเดิร์นคือกันก็แม่นเอาแบบเดียวกันนี่แหละ เฮ็ดหลังคามันสลบลงตัวนี้แล้วบาด <laughs> เรียบๆคือเก่าหั่นแหละ เออ
ต่ำ ต่ำกว่า
เออเออลดลงมานี่แหละก็แล้วก็เอาแบบลอยๆแล้วบาดนี้ ลอยๆลงมาถ้าว่าอยากเฮ็ดลวงเก่าได้
เจ็ดนาที
เออถ้าว่าอยากเฮ็ดเจ้ยมาสิกะ โอเคเนาะกะ
เรียกว่าเห็ดอันไหนไปพูดไปอยู่
อืม เออมันก็อ่ามันเออมันเฮ็ดเอเพบแบบแบบนึงแล้วบัดนี้
หลายลืม
ว่ามันห่างกันบ่ได้อันกี่มิลนะบัดนี้เนาะคืบคืบคืบนึงก็บ่ได้แล้ว ที่กันคืบนึง อ่าแต่
มีแต่เอาเห็ด
เออ
ลงมาพี่
ประมาณข้อมือนึงพี่น้องเนาะความยกขึ้น จะว่าเฮ็ดอะเฮ็ดตัดลงมาทางนี้ เฮ็ดตัดลงไปสิงามกว่า ทางนั้นก็คอยเข้ามาให้เห็นเบิดเลย ว่าเห็นอยู่เนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งก็โอเคอยู่ นะเฮ็ดจังจังหวะสลวงมาข้างนี่ก็คักอยู่ เอาไปแต่นั่นแหละจ้ะมาบ่าวนุ่มโดยเอาสบายดีเด้อเนาะว่าเข้าไปหาน้องหมูเพิ่นก่อนเอาเครื่องเข้าไปให้เพิ่นก่อน โอ้ยโพดโพ ควันกุ้มๆพี่น้องเอ้ย ยึบ ไปหาน้องโมเพิ่นก่อนพี่น้อง มีแนวสิให้เพิ่นอยู่เนาะ ถ้าเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องว่าสิแม่นอีหยัง <laughs> อ่าขับรถขับมาได้พี่น้องเนาะมันจังแบบแปลกๆแหน่จักหน่อยนะ <laughs> น้องโมเพิ่นว่าเฮ้ย มาหยังเนาะบ่ได้เนาะ ปกติไอ้ต้าเราคือ บ่ได้สู่ขับรถเข้ามานะว่าซั่น นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าของมาฝากมาตอดมาให้เพิ่นก็ได้ อ่าสินค้าเนาะสามีเพิ่น เพิ่นได้ขายอีกแล้วเนาะซองกระปุก กับน้องโม ว่า ออเดอร์ก็เบิดพอดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าน้องโมอ่าเป็น อ่าผู้ซ้ำ เป็นผู้ซ้ำให้ว่าซั่น โอ้ มั่งแล้วบัดนี้เอ้ยจ้า โทษโทษโทษ เป็นได้เฮือนหลังเก่าเพิ่นบ่ให้อยู่แล้วบ่บัดนี้ เพิ่นบ่ให้อยู่แล้วบ่เฮือนหลังเก่าน่ะ มั่งทีมเรียบร้อยแล้ว เออ ระวังเด้อบ่แรงนี่
นอนคืนหนึ่งเลยได้บ่ตา
บ่ได้ฝันดียังบ่นอนกะ
คืนที่สอง
อาจจะลืมฝันเด้อพอได้เฮือนหลังใหม่ไว้
ว่าจังซั่นอยู่
สิพากันไปไม่ใช่ล่ะบัดนี้
ว่าจะเข้าเมื่ออันเบิ่งเยี่ยมญาตินี่แหละ
เออเออเออเอาเอาตามสบายเอ้ยตามสบาย อ่ามาแวะช่องเบิ่งซื่อดอก เพราะว่าเพิ่นก็สิได้เฮือนใหม่ได้ได้พี่น้องเนาะหลังเก่านี่เพิ่นบ่ให้อยู่แล้วล่ะเพิ่นยันลมพายุออกไป เพิ่นเฮ็ดใหม่ให้แล้วบัดนี้ โอ้ใหม่มีแต่ คำงามเลยนะพี่น้องเนาะใหม่สั่งมาใหม่ฮะ คือเสานี่มาเพิ่มสองบอกคือได้ยินน้องมัวเพิ่มสองเสาพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่มสองเสา โอเคอยู่เนาะ เบิกอ่า ถามมัน สามีเพิ่นก่อน อ่าสามีเพิ่น คือว่าว่าว่าลดราคาให้อยู่ เว้ากันเท่าไรก็ เออเนาะคือได้ยินเพิ่นว่าอ่าลดราคาให้เราไปซั่น อ่าถือว่า
เพิ่นว่าเพิ่นสิเซาขายแล้ว
อืมบ่บ่คอยมีเวลาเนาะขอบใจเด้อน้องหมูเด้อ
กินบ่แกงหน่อไม้
เอาแล้วมีแกงหน่อไม้อีก
แม่นทางของใหญ่
จ้างว่าเด้ออ่าอิ่มแล้วเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออไอ
ผมบ่
เออได้แล้วสามแสนสามสิบได้แล้วเนาะ มีแต่สิลักอ่า เอาเงินเพิ่นนี่แหละเนาะ <laughs> อ่านี่อ่าเล็กๆยังจะเขียนก็ลองลองนับเบิ่งเด้อ อ่านับนับนับเบิ่งอยู่เล็กเฮานี่เนาะ ตัวนี้นี่โหใหญ่เด้ตัวนี้นะบ่แม่นเล็กน้อยเด้นี่ จนจนจนชอบมีก้อยพี่น้องเนาะ
เจ็ด สองสามสี่สิบห้า
สิบห้าเซน
ด้วย
โอเค สิบห้า บัดนี้คานหนึ่ง คานหนึ่งนี่เพิ่นใส่สามเซน
สี่เส้นแม่นบ่
สี่บ่
เห็นสี่หู
เออเนาะคานหนึ่งสี่เซน เซน สี่
จักคานถึงแต่สีคือกันที่บ่
คือกันนั่นแหละ
อ่ะคือมีสองหู
เออยันคานเทิงนี่คานทับอันหลังวงกบน่ะเนาะยันยันสองเซน
อืม โอ้นั่นนะค่ะแต่ละคานนี่เห็นสี่เส้นเห็นคนใส่
เบิ่งเด้อ สี่ แปดสิบหก ปัดนี่เส้นหนึ่งจากมันมีจากแมตจากไม่ใช่จากจากห้อง
เออ
แต่ว่าไล่แต่ว่าไล่เส้นแต่ว่าไล่เส้นละห้องโอ้ยมันสิกลัวอยู่เนาะมันยาวเติบอยู่
ใส่สองห้องมาแล้วเส้น
เนาะเส้นหนึ่งยันซ้อนห้อง แต่ว่าเส้นหนึ่งสองห้องก็ ไล่แล้วแหละนี่ห้องละสี่เส้นเนาะ สี่ห้าหกทางเทิงเด้อ่าเพราะว่าเอาตัวเทิงสองแล้วเนาะ เป็นสองหูหก หกสิบสอง สิบสองสามสี่ สามสี่ สามสามสิบ สามสิบหกคุณจัก อีกสามสิบหกเส้น มันจังสิเบิดทั้งเบิดอ่ะนะ กลางเด้เนาะกลางได้ใส่อีกเนาะ
บ่ได้ใส่แล้ว
ฮะบ่ได้ใส่บ่
กลางบ่ได้ใส่พวกเราบ่ได้ขันห้อง
เออ
<laughs> ใส่แต่ขอบ
มีมี มีมีแต่ว่าซ้ำใส่กับ
ใส่แต่ห้องแม่น
โทห้องเดียวโทห้องเดียวอันที่อันทับหลังคานน่ะเนาะ
โดย โดย
กับคานกลาง ทั้งเบิดทั้งมวลนี่ประมาณสามสิบกว่าเซนนะแต่ว่ายัง แต่ว่าเฮาก็สิเอาอ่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 านี่จักเซนก็อยู่ในสิบ
สิบห้า
สิบห้า
โดย
เอาอีกเศร้า อีกเศร้ากว่าเซนพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาสิเอาเส้นน้อยกว่านี้บัดนี้ นี่ใหญ่เนาะจังได๋ชาวว่าผู้อันเพิ่นซอยเพิ่นมักใหญ่ แฮงดีแล้วเนาะเออเดี๋ยวเพิ่นได้ใหญ่สิ แต่ว่า เป็นบานบงกบเนาะเป็นบานนะ บงกบมันนี่บ่าวต้ายังบ่ได้ถามพี่น้องเนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็ให้บ่าวต้าลองถามอยู่ล่ะ แต่ว่าชาเคยซื้อ อยู่นำบ้านนั่นแต่ว่าตัวแมตแปดสิบน่ะคือว่ามุงแสนห้านี่แหละ แต่ว่าถ้าอันน้ำดงเห็นนี่แพงนะชาเห็นอ้ายเพิ่นเขียนน้ำใบบินนะ สี่แสนพุ่นแหละอันนึง
โดย
อ่าเพราะว่าเฮือนซาวต้านั้นสุดหนึ่งแปดแสนเด้ อ๋อโถูกว่า
หนังลำบากก็พอแล้ว
ถือว่านี่อยู่ เออ อ่าแล้วก็เอ้าเนาะก่อนทีนี่ก็น้องมูจักอยู่บ่บ้านโพไซ
โอไซ
เออขึ้นไปทางนี้
เฮาก็ได้ยินแต่ชื่อบ้าน
อ่า
แต่บ่เคยไปจักเทื่อ
เลยเลยบ้านนาขามไปบ่หรือว่ายังบ่ทันฮอด
เลยเพราะว่าบ้านโพไซมันเป็นลาวเทิง
ป่าฮอดลาวเทิงเลย
โดยบ้านโพไซน่ะลาวเทิง
แสดงว่ากายนะกูจะกูจานอีกแล้วว่าจ้ะ
กายพอแห้งพี่
โอ้มันเกี่ยวลงมาพี่
แม่น
ป้าทูฉัน
ไกล
แต่ว่าท่านถามกับบ่เวียดก่อนได้ฉันเนาะ
สิไปพูด
เออได้ยิน เอฟ ซี อ่าบ่แม่น ผู้เพิ่นขอความช่วยเหลือเนี่ยเพิ่นนั่นโทรมาเพิ่นว่าอยู่บ้านโพไซขึ้นอยู่กับเมืองอาจจะพรเพิ่นว่า
อ๋อ แม่นไกลโพไซ
ว่าแต่ว่าเกี่ยวลงทางหน้ากระสอบกระทิงพุ่นจัก
เพราะว่า โดยใกล้ๆพู้นแหละ
ปื๊ดโธ่ ปุ๊บปุ๊บ
ประมาณนั้นแหละลัดซื้อทั้งผู้สิใกล้อยู่บ่จัก
เออ
ไปทางนี้แล้วมันไกล เอามันจะสิใกล้แม่น
เออแนวเผือเกี่ยวหน้ากูจานพี่เนาะ
เลย
เกี่ยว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 ขึ้นไปพี่
ไอ้เพิ่นเอาไปเล่าเทิงเพราะว่าไกลผู้ไทยไปอีกหั้นนะ
โอ้ยชาวบ้านชัดมันก็สิเป็นอ่ามื้ออื่นพูดแล้วฉันเนาะ
แม่น
มื้อนี้มันก็สิค่ำ
บ่ทันแล้วมื้อนี้นะ <laughs> รอสิฮอด
เนาะเออเอาคิดว่านี่นะแถวหน้า
บ่ อืมเลยพูดอีก
เออ โอ้ไก่ลีฉันนี่
บ่
บ่ไหวฉันนั่นนี่เนาะต้องเมื่อตั้งรักใหม่ก่อนแล้วฉัน
แม่นเพราะว่าลัดได้ลัดซื้อไปทางนั้นน่ะสิใกล้กว่า
เนาะ
เพราะว่าทางนี้มันเกิดเป็นโค้ง
เพราะว่า จังใดก็ยังสิได้ ไปหาทางเฮ็ดของประตูสุนทรเพิ่นอยู่สินะ เออๆๆ
โดย
เพราะว่านี่ก็เดี๋ยวสิ มื้ออื่นก็ได้เนาะทางนั้นทางนี้ก็ยังบ่ได้โทรถามเพิ่นซ้ำดอกก่อนมื้อนี้เดี๋ยวโทรถามเพิ่นก่อน เอามีแต่ว่าเท่านี้แหละน้องโมเอ้ยเนาะเพราะว่ามาส่งนี่ให้แล้วก็สิได้ให้บ่าวเวียดเพิ่นโทรถามเพิ่นก่อนจังนั้นว่าสิว่าสิตัวสินะ
แม่น
เนาะเอาสบายดีเด้อซั่น
โดย
โดยโดยเบิ่งซั่นถามบ่าวเวียดก่อน บ่าวเวียดเอ้ย ไปไปไป น้องมูว่าไกลได้ เบิ่งให้บ่าวเวียดเพิ่นโทรก่อนเด้อ บ่าวเวียดเพิ่นโทรเบิ่งก่อน ป้าทุ่งเนาะใกล้กันกับนากระทิงพุ่นไปซั่น โอ้บ่ธรรมดาเด้ฉันนะทิง
ระวังหัวระวังหัวตามมันเลยตามมันเลย
วิทวิทอยู่ที่
เออได้อยู่
โทรถามด้วยน้องมูว่าไก่ได้
นาโพไซเห็นได้
เออมื้อนี้บ่ทันเหรอจุมเจ้าไปนะ
อื
มันไปทางบ้านไอ้เวียงพุ่น
ม
มันบ่ได้แม่นอยู่แถวนี้พุ่นมันงูลงพุ่นภาคนากุจานลงไปทาง
เออเบิ่ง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 กัน
บ้านไอ้เวียงพุ่น
มีเงินโทรอยู่ป่ะนี่
แล้ว
ลองกันเด้อได้ได้ได้อยู่
ຂໍອະໄພ ເລກໝາຍທີ່ທ່ານໂທຫາບໍ່ສາມາດຕິດຕໍ່ ໄດ້
อ้าวบาทนี่
ເພື່ອສົ່ງຂໍ້ຄວາມສຽງ ກົດ ໜຶ່ງ
เออให้เพิ่นโทรมาหาในเด้อ
Sorry.
อ่ะ
ฮะบัดว่าให้โทรมาหาในเด้อบัดโซลี่ โซลี่พี่ซัง
นี่เนาะพี่น้องเนาะอ่า เอาเบอร์เพิ่นเขียนชื่อเพิ่นไว้คักแน่พี่น้องเอ้ยโทรมาบ่นะเออเดี๋ยวลองกัน
มึงดูหั่นเนาะ
เออ บ่
โอ้โหแต่มันบ่นี่แล้วก็แม่นมืออื่นบ่จึงตั้งหลักใหม่
ขออภัย
เออบ่ได้บ่ได้
เลขหมายที่ท่านโทรหาบ่สามารถติดต่อได้ เพื่อส่งข้อความเสียงกดหนึ่ง
เพราะว่าบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเนาะเฮาไปแล้วบัดอังเทื่อนี่ชาวบ้านฮู้จักอยู่ว่าโอ้ช่วงนี้บ่อยู่เด้อไปเกี่ยวข้าวเด้อว่าซั่นซั่นซี้นะ
แม่นแหละเราต้องโทรหาเพิ่นตอนเช้า
มื้อแม่นมื้อสิขึ้นไปเฮาต้องโทรหาเพิ่นก่อนเฮ้ย
ฮ่าพี่น้องเอ้ย
จังไดเนาะ แต่ว่านี่ก็
เป็นได้สบาดนี่โทรหาเราก็บ่ได้
เออแต่ว่านี่ก็เนี่ยกลับเมืองนี่ก็แล่นลงหาเมียประตูสุนทร
โอ้
แล้วก่อนเนาะ
เตือนกันล้านบ่
เออบอกไปว่านี่เราบ่อยู่
โดยโดย
ถือว่า
ข่อยย้านไปก็ย้านสิบ่อยู่อีกข่อยว่า
อ้าย เอาบอกลูกเราอยู่เด้
บอกกันเนาะ <laughs> จักสิแนวใดนะ
แต่กินอะไรเนาะ แต่ว่าบอกลูกเพิ่นอยู่
คันว่าเราบอกคนแถวเอ่อผู้ใหญ่เฮือนใกล้นี่โอเค
ว่ามันคือว่าแหละ
หนึ่งมาผัดเราไปเกี่ยวเขานี่
อืมช่วงนี้เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยทำโทรศัพท์โทรศัพท์ก็บ่มีนะเราก็เนาะ
แม่น
บ่มี
เฮ้อ
ก็เว้าลุงเพิ่นนี่ก็
มื้ออื่นก็ คือว่านะเขาเอาโทรศัพท์ก่อนมื้ออื่น
เอ้ยเนาะ
ตีครับพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยโทรศัพท์ก็ได้
เป็นจังไดจ้ะ
เพิ่นว่าแปลงบ่ได้แปลงแปลงได้อยู่แต่ว่าเงินต้องนี่แน่แหละห้าล้านเพิ่นว่าตะราคาแปลงอะ
เอาละ
แม่น
โอ้
<laughs> ก็เลยเอ่อบ่แปลง
ปวดโพแท้
เอาเอาเครื่องตีกลับมาเพิ่นว่ามันเป็นน้ำมันนั่นซีเอ็นหยังวะเอ่อหยังวะนะ เพิ่นเว้าอยู่เมื่อวานนี่ แต่ลืมเลย จักสิเฮ็ดจั่งใดต่อ
อืม เอ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนาะนำนี่ก็สิแล่นไปหาตู้สุนทรลาแล้วก่อนเจ้า เป็นจังได เนาะมีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้จบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ติดต่อหาเพิ่นก็บ่ได้ครับเพิ่นโทรมาวานนี่ก็อ่าลืมบอกเพิ่นเนาะว่าสิไปมื้อนี้นะ
โดย โดย
คิดกะว่ามื้อนี้สิโทรหาว่าสิขึ้นไปโทรบ่ติดก็เอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย อ่ะมีแต่ว่าขอมุกขอบใจละลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
โดยสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย